นี่ค่ะ ตรงต่อสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้สิพาไปเที่ยว ไอ จุดชมวิว ไอเนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะพาใหญ่เพิ่นไปเที่ยวหลายๆหม่องเนาะ อันนี้ก็ มาพากันไปเบิ่งค่ะ เดินทางกันด้วยรถคันนี้ค่ะ มาคือรถใหญ่คือรถ มาค่ะเข้าไป จุดชมวิว เนินนางพญาเนาะค่ะ นี่หมองพักผ่อนเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยไปอยากเที่ยวเมืองจันทบุรีก็มาด้วยค่ะสิพามาเที่ยวค่ะ นี่ค่ะกำลังขึ้นไปเนินนางพญานะคะ สวยบ่อย่าพิน
สวย
สวยงามมากนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบัตรอันนี้หาดลับแล เราไม่ เราไม่ไปหรอกหาดลับแล เราสิไปจุดชมวิวนางพญาจุดชมวิว กับไอเจดีย์กลางน้ำนะคะ อ่า ก็สิ สวยงามจักน้อยพี่น้องมาตามทางมา เดี๋ยวถ่ายวิดีโอนะเจ้านะใกล้ฮอดแล้ว นี่ค่ะ กสิพาแวะจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกสิพาแวะถ่ายรูปจักหน่อยเพราะว่าใหญ่เพิ่นต้องเก็บ เก็บรูป แต่ว่ามื้อนี้สิพาเราไปเที่ยว น้ำหาดน้ำหยังเนาะพี่น้องไปนอนชายทะเล เก็บรูปสักหน่อย นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ เห็นบ่พี่น้อง สวยงามบ่พี่น้องสมคำล่ำลือของเมืองจังหวัดจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะมาเที่ยวน้ำกันค่ะ กสิพาไป ถ่ายรูปจักหน่อยพาใหญ่เพิ่นไปถ่ายรูปจักหน่อยเฮาก็จังไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ กะ พูนใหญ่เฮาไป จอดอยู่จุดที่สองเนาะ ไปจอดจุดที่สองเอา อันว่าธรรมดาคนบ่หลายเด้อพี่น้องมาเที่ยวได้ค่ะ นี่เรามา ถ่ายรูปกันตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะเห็นบ่ทะเลสวยๆทะเลสวยน้ำใส น้ำใสมาก มาค่ะพาใหญ่เพิ่นลงไปเบิ่งจักหน่อย นี่ค่ะหมองนี้จุดชมวิวแล้วค่ะพาใหญ่เพิ่นมาถ่ายรูปจุดชมวิวค่ะนั่นใหญ่เพิ่น พี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะข้างหลังค่ะ สวยงามทางขึ้นเนินนางพญาเนาะพี่น้องแต่ว่าท่านได้ขึ้นมื้อนี้จอดถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้ใหญ่เพิ่นจะเข้าก่อนพี่น้องเบิ่งทางหลังค่ะ เบิ่งทางหลังเอ๊ะเอ๊ะสวยงามมากค่ะ พี่น้องมาเบิ่งโขดหินทางนี้เด้อพี่น้องเขาเจ้าเป็นโขดหินสวยสวยคือน้ำใสบ่อย่าพิน ใสเนาะนั่นใหญ่เพิ่นชอบหลาย น้ำใสเนาะพี่น้องมีหอดต้นบักขาม ไว้ถ้าตำบักฮู อู้เนาะยังสิไปอีกยาวไกลเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มา ถ่ายรูปจุดชมวิวหม่องนี้สักก่อน เห็นว่าพี่น้องคุณ ใหญ่เพิ่นไทยชมวิวอยู่ข้างล่างคุณ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มากันสองคนเด้อพี่น้องกับใหญ่เพิ่นนี่ ทะเลสวยงามตามท้องเรื่องเนาะค่ะเนาะ กะ ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะทางคุณกะสวยสวยค่ะคลื่นน้ำสวยงามค่ะ คลื่นสวย เห็นไหมค่ะ สวยป่ะพี่ สวยเนาะ สวยงามนั่นใหญ่เพิ่นทายอยู่ทางนั้น สวยงามสวยงาม <laughs> เอกค่ะเอกค่ะ เอกค่ะ พี่น้องฮอนมามามาไปเที่ยวต่อกันค่ะ พากันมาเที่ยวทะเลพี่น้อง พาใหญ่เพิ่นมาเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนั่นเห็นปะค่ะ พูน หินสวยๆเลยพี่น้อง ทะเลสวยมากเลยค่ะ มาค่ะไปต่อ ไปต่อเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะสวยงามบ่พี่น้อง นี่ค่ะทางขึ้น เนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะตามถนน สวยงามมาก ถนนเนินนาง พญาเนาะพี่น้องเนาะ เรียบตามถนนสวยพี่น้องเอ้ย มาดูอยู่แต่ว่ากะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ใครอยากมาเที่ยวกับมาด้วยค่ะสนใจมาเที่ยวได้นะคะนี่เนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงจักหน้อย นี่ค่ะมาวันธรรมดาเพิ่นกสิ มีหม่องจอดรถอยู่ นี่ค่ะ มาเที่ยวกันค่ะจุดชมวิวเนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตามกันมานะคะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากพี่น้อง นี่ ท่องเที่ยวเนาะพี่น้องมาเบิ่งเมืองนี้ค่ะ นี่ค่ะแผนที่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งแผนที่ การท่องเที่ยวกันค่ะคุณพี่น้องวิวสวยงามมากเลยค่ะ วิวสวยงามมาก ห้ามทิ้งขยะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะวิววิวทะเล หาด จุดชมวิว เนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขึ้นไปถ่ายรูปเทิงขางเทิงแล้วพี่น้องงามงามเอียดไปถ่ายอยู่ สวยงามมากเลยค่ะ อยากจะเข้ากัน ย่างขึ้นไปทางเทิงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตามกันมา เออขึ้นไปเบิ่งทางเทิงกันพี่น้อง ทางเทิงสวยงามมากค่ะ เห็นว่าใหญ่เพิ่นขึ้นไปละ ชมวิวชมวิวชมวิว หุ่นพี่น้องข้างหลังนี่งามค่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้จุดชมวิวเนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าวันศุกร์เสาร์นี่เสาร์อาทิตย์นี่ เข้าเจ้าคนหลายเด้อพี่น้อง คนหลายตะกี้เข้าเจ้าสิมีเสียก เสียกให้คนลงไปเบิ่งแต่ล่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตะกี้เขาเจ้ามีเสือก ดึงลงไปกระโหนขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตามขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้มาหอยกุญแจเขาเจ้าเอาออก อันนี้คู่รักทุกคนเพอสิมาหอยกุญแจไว้ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ย่างเมื่อย นี่ค่ะ เพิ่นก็สิหอยกุญแจไว้จังซี่ล่ะเพิ่นสิมาคล้องกุญแจไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้จุดชมวิวงามบ่อย่าพิน
งามสวย
งามคักเนาะ สวยงามมากเลยอย่าพินชอบเป็นบ่
ชอบ
ชอบมากเลยค่ะหุ่นงามพี่น้องเอ้ย ว้ายทั้งเมื่อยพี่น้อง <laughs> ส่วนสีย่างขึ้นมาฮอดพี่น้องเบิ่งชมวิวข้างล่างเนาะพี่น้องงามค่ะ ชมวิวข้างล่าง สวยงามมากเลยพี่น้องโอ้ยทั้งแดดเนาะพี่น้องเนาะ มองใดกะ บ่เห็นกับโปรดขออภัยในเด้อพี่น้องเอ้ยมากันสองคนบ่มีคนไทยให้ค่ะ พูดผู้หนึ่งแอกทายพี่น้อง มักแตะมุมนี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยสวย
<laughs> สวยคุณเด้อพี่น้องถนนสวยๆ เนินนางพญา ถนนสวยงามมากทางขึ้นเนินนางพญาค่ะ สิมีร้านจอดรถเด้อพี่น้องร้านจอดรถก็มีร้านอาหารกินข้าวนำค่ะร้านอาหารกินข้าวถ้าวันศุกร์เสาร์ก็สิมีคนขายของข้างถนนนำเด้อพี่น้องเด้อก็บ่อึดหม่องเที่ยวบ่อึดหม่องกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิมากะ มาเลยค่ะเนินนางพญาค่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเนินนางพญาเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ค่ะ สวยงามมากค่ะอันนี้รถขายผลไม้เพิ่นก็ขายจังซี่ล่ะค่ะตะกี้เพิ่นสิมีรถมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องเนาะ พาไป เจดีย์กลางน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะนี่แม่ค่ะคนสวย <laughs> อันนี้เจดีย์กลางน้ำก็สิลงไปผุ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมามาไปเที่ยวกันค่ะ